One, two, three, come on!
Come on, come on.
เก็บเล่นๆผลงานที่ได้วันนี้ค่ะถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ โตโต้กำลังลงบ้านค่ะ จะพาทุกคนไปเก็บเกาลัดกันนะคะ ไปป่าเกาลัดด้วยกันกับโตโต้จ้ามามาค่ะ ลงบ้านมาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่รู้ยังไงนะคะ ป่าเกาลัดก็โชคดีว่าอยู่หลังบ้านนี่เอง ถือว่าไม่ไกลมากค่ะ เดินไปสักสามนาทีได้นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ไม่รู้ว่าคนจะมาเก็บกันเยอะหรือเปล่า หรือว่ามันจะหล่นเยอะหรือเปล่า ตามไปกับโตโต้นะคะ ตามไปด้วยกันค่ะ นี่แหละค่ะ ถนนสำหรับคนเดินนะคะ ใบไม้ก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ อีกหน่อยก็ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีคงอีกราวๆสองอาทิตย์นะคะ ถนนเส้นนี้ก็อาจจะเป็นสีน้ำตาลสลับสีเขียวไปค่ะ นู่นค่ะ ป่าที่ทุกคนมองเห็นอยู่ด้านหน้านู่นแหละค่ะ ต้นเกาลัดทั้งนั้นเลยนะคะ สิบกว่าต้นได้ค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้อากาศสูงสุดแค่ สิบหกสิบเจ็ด องศานะคะ ความหนาวเริ่มมาเยือนฝั่งทางยุโรปฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์แล้วค่ะ ตามกันมาเรื่อยๆนะคะ นู่นค่ะ คนไม่มาเก็บหรอกค่ะ สงสัยมีโตโต้คนเดียววันนี้นะคะ เห็นแต่คนเอาหมามาเดินนะคะ อู้มันหล่นเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย โชคดีว่าโตโต้ใส่รองเท้าที่เคยใส่ทำงานโรงงานมานะคะ ส้นมันจะเป็นส้นเหล็ก พอดีเราก็จะได้เหยียบง่ายๆหน่อยนึงนะคะ พาชมก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพาเก็บค่ะ หล่นเยอะเหมือนกันนะคะ มันก็หล่นลงเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันสุก แล้วว่ามันงอม ไม่ตรงเวลากันนะคะ มันก็จะหล่นลงเรื่อยค่ะ ดกเหมือนกันนะคะเนี่ย เอาลูกแรกค่ะ เท้าต่ำมันลงไปสิ อ๋อ คนเขาเก็บแล้วอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูสิ มันหล่นตามทางนี่ค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ ดูอย่างหนึ่งก็คล้ายกับเงาะนะคะ ทุกคนขาเหมือนเงาะบ้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะ มันก็สูงอยู่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนลูกที่มันยังไม่อ้านะคะมันหล่นลงมา ดูค่ะเดี๋ยวโตโต้จะเหยียบมันนะคะ พอเหยียบแล้วลูกก็ออกมาเยอะอยู่ค่ะ ตาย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  เตรียมตำมันเข้าไปค่ะ ดูสิคะ ชอบมาเก็บค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านด้วยแล้วก็ ไม่ค่อยมีคนกินกับโตโต้หรอกบางครั้งก็มีเพื่อน คนไทยบางครั้งก็ให้เขาไปด้วยค่ะ คิดว่าทั้งต้มต้มแล้วก็จะคั่วด้วยค่ะ นี่ค่ะที่มันหล่นลงมา พวกใหม่ๆ ใช้เท้าตำมันลงไป โชคดีว่ารองเท้าส้นเหล็กค่ะ นี่ค่ะ อยากจะยกไปปลูกที่บ้านเราทางอีสานบ้านเราสักห้าต้นหกต้นนะคะ คนก็คงจะมาเก็บกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะ โอ้เหยียบออกมาแล้วก็กระเด้งออกมาค่ะ นี่ค่ะ โชคดีว่าถุงมาด้วยนะคะ ได้แล้วหน่อยหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ พอเราเหยียบปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาเลยค่ะ เราต้องหาลูกที่มันแก่เต็มที่ด้วยค่ะ วนหาดูก่อนนะคะถ้าลูกมันหล่นลงใหม่หรือว่า ส่วนมากคนเขาก็มาเก็บกันก็มีส่วนมากก็จะเป็นพวกคนจีนและพวกแขกนะคะ พวกอาหรับที่มาอาศัยอยู่ฝั่งทางยุโรปฝั่งทางเนเธอร์แลนด์ล่ะค่ะเขาก็ชอบมาเก็บกัน บางคนเขาเก็บได้เยอะๆเขาก็ไปขายเหมือนกันนะคะ แต่มันเม็ดไม่ใหญ่มากนะคะทุกคนค่ะไม่ได้ใหญ่มากเหมือนตลาดทางบ้านเรานะคะ บ้านเราก็แพง ค่ะ กิโลหนึ่งอะไรหนึ่งแพงนะคะทางบ้านเราตามตลาดนัด ขายเป็นขีดด้วยซ้ำนะคะ ร้อยสองร้อยเลยทีเดียวตามตลาดนัดได้ไม่กี่เม็ดเองนะคะ แต่เวลามีมันก็ไม่อยากกินค่ะเวลามันไม่มีมันก็อยากนะคะคน พูดถึงแล้วก็ นี่ค่ะ เหยียบแล้วก็ออกมาบางบางลูกก็ไม่ได้นะคะบางลูกก็ได้เม็ดหนึ่งเนี่ยอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะลูกมันเพิ่งตกลงมานะฮะโอ้ยตายตายตายมันมันอ้าอยู่หน่อยนึงนี่ค่ะเดี๋ยวจะมันออกไปเหยียบที่ถนนนะคะ โอ้ยแต่ลูกมันเล็กเกินไปค่ะ เราก็เลือกเอาเฉพาะเม็ดใหญ่ๆนะคะถ้าเม็ดเล็กเราก็ไม่เอาค่ะ สำหรับต้นพวกเกาลัดพวกที่หล่นลงมาตรงนี้นะคะเวลามัน แห้งหมดแล้วหรือว่าใบมันร่วงหมดแล้วนู่นทีเดียวพวกเมืองเขาก็จะมาทำความสะอาดนะคะ มาปัดกวาดล้างถนนล้างสวนทีเดียวเลยค่ะ เราก็เก็บเท่าที่เราเก็บได้นะคะวันนี้เราก็ไม่ได้หวังจะไปขายไปอะไรนะคะเก็บเพื่อความสนุกค่ะวันนี้ พาทุกคนมาเก็บด้วยกันค่ะ ทีแรกพ่อใหญ่ก็ว่าจะมาด้วยแต่แกติดธุระนะคะปกติจะให้แกเป็นคนมาถ่ายให้นะคะโตโต้ก็จะเดินเก็บไปค่ะแต่วันนี้มาคนเดียวเราว่างพอดี ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดไม่อะไรก็ขออภัยด้วยเด้อค่ะ กระทืบออกมา เอาลูกหนึ่งก็พอค่ะพวก เอาเม็ดนี้ก็เอาเสียดาย เอา ถือว่ามาเที่ยวป่าด้วยกันหนึ่งวันแล้วกันนะคะทุกคนค่ะป่าใกล้บ้านนี่แหละค่ะ ออกจากบ้านบ้างอะไรบ้างนะคะถ่ายคลิปในบ้านบ้างตรงนู้นตรงนี้ผสมประสานกันไปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ตามติดชีวิตเทยไทยนะคะทุกคนค่ะ โชคดีว่าเรามีรองเท้าส้นเหล็กพอดีรองเท้าที่โตโต้ใส่ทำงานโรงงานแต่ก่อนนะคะเป็นปีๆนะคะ ก็เลยนึกได้รองเท้าที่ใส่ทำงานมันเป็นส้นเหล็กเหมือนรองเท้าพวกทหารนะคะ ก็เลยใส่มาวันนี้ นี่แหละค่ะ พอได้กระทืบพอดีมันก็จะกระเด็นกระดอนออกมาค่ะ เยอะมากค่ะทุกคนค่ะ เยอะจริงๆแต่เราก็ต้องตาดีๆนะคะ เพราะว่าหลายลูกที่เขาเก็บไปแล้วนะคะ เราก็จะหาดูลูกใหม่ๆที่มันร่วง ลงมาใหม่นะคะ ถ้าร่วงแล้วก็จะอ้าอยู่แบบนี้ค่ะที่ยังคนก็ยังไม่เหยียบเอานะคะ นี่ค่ะ พวกที่เขาหาเก็บขายเขาก็ไปหลายๆป่านะคะสำหรับตัวโต้เองแต่ละปีก็มาที่เดียวนี่แหละค่ะหลังบ้านนะคะสวนแถบนี้ก็พอแล้วค่ะ เราไม่ได้หาขายเราก็พอได้กิน ปีที่แล้วโตโต้ก็ไปต้ม ต้มแล้วหน่อยนึงก็มาคั่วใส่เกลืออีกรอบนึงค่ะให้มันแห้งๆหน่อยนึง ก็ถือว่าอร่อยเหมือนกันนะคะ ของฟรีเนาะค่ะ ทางนี้ยิ่งเยอะนะคะทุกคนค่ะแต่ต้องค่อยๆเลือกค่ะ เลือกดูลูกไหนที่มันยังไม่มีใครแกะหรือว่า เนี่ยค่ะ ต้องค่อยๆเลือกบางครั้งก็ได้ลูกละเม็ด กระเด้งกระดอนออกมาเสียดายไม่เอาก็เสียดายค่ะ เมื่อกี้ฝรั่งเขาก็เดินมาเป็นกลุ่มกันเขาก็มาถามโตโต้อยู่ค่ะว่ามันกินได้ไหม ฝรั่งส่วนมากเขาไม่เก็บกันนะคะทุกคนค่ะน้อยมากที่จะเห็นฝรั่งที่เขาเป็นคนเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ที่นี่เขาจะเก็บนะคะ นอกจากพวกต่างถิ่นต่างด้าวแล้วค่ะหาเก็บเอาทุกอย่างนะคะ พวกผักพวกอะไรสารพัดละค่ะส่วนมากฝรั่งน้อยเขาจะเก็บ เขาก็ปล่อยทิ้งไปหล่นไปอะไรไป เราก็เสียดายเนาะค่ะ ปีที่แล้วมาหาเก็บกับพวกคนจีนนะคะพวกแขกนะคะสี่สาห้าคนเก็บสนุกมากนะคะ พอได้คุยกันไปด้วยนะคะ ปีนี้มาคนเดียวค่ะมาจังหวะที่คนเขาไม่ออกมาด้วยอีกหน่อยนู่นแหละค่ะ ชั่วโมงสองชั่วโมงคิดว่าคนเขาจะออกมาเดินกันเขาอาจจะมาเก็บกันนู่นค่ะกำลังร่วงปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเลยค่ะ โชคดีว่าฉันใส่หมวกมานะคะไม่ได้ใส่หมวกแล้วก็หัวเธอเลยทีเดียวนะคะหนามค่ะ นู่นค่ะเพื่อนสาวจีนมาแล้วปีที่แล้วก็เจอนางนางมาแล้วนู่นพอโตโต้พูดเสร็จนะคะนางกำลังจะมาแย่งโตโต้แล้วค่ะทุกคนค่ะ อย่าได้มีการตบกันเกิดขึ้นกับสวนเกาลัดนะจ๊ะ ไม่หรอกค่ะปีที่แล้วโตโต้เก็บพอโตโต้ก็เก็บช่วยนางด้วยนะคะ ไม่มีศึกแย่งชิงเกาลัดกันนะคะ พวกที่ร่วงลงมาใหม่ก็มีนะคะคนเก็บกันทั้งวี่ทั้งวันละค่ะของฟรีก็ว่ากันไปนะคะ กินก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มันดีเหมือนกันจะต้ม ต้มอย่างเดียวก็ได้แต่โตโต้ชอบต้มแล้วก็พักไว้ให้มันเย็นนิดนึงก็มาคั่วต่อให้มันแห้งนิดนึงค่ะ ใส่เกลือใส่น้ำตาลลงไป ผลงานก็อยู่ในถุงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูตรงถนนอีกสักครู่นะคะ เพื่อนสาวคนจีนนางก็ใส่ถุงมือมาด้วยนะคะแต่โตโต้ไม่ถนัดนะคะทั้งจับมือถือด้วยอะไรด้วยนะคะ เราก็เน้นรองเท้าเป็นหลักพอนะคะแต่บางคนเขาก็อาจจะมีที่ มีที่คีบเหมือนที่คีบน้ำแข็งนะคะแล้วก็มีค้อนมาทุบด้วยนะคะ โชคดีอีฉันยังคิดได้ว่าอีฉันมีรองเท้าทำงานใส่ทำงานโรงงานอยู่ค่ะส้นหนักๆเหมือนรองเท้าทหาร กระหน่ำมันลงไปค่ะทุกคนค่ะ นู้นเพื่อนสาวจีนนางอยู่ทางนู้นค่ะทุกคนนางก็กำลังเก็บใหญ่เลยนะคะนางกลัวกล้องด้วยแหละนางไม่อยากจะเข้ากล้องกับโตโต้แล้วค่ะ นางกลัวภาพนางไปเผยแพร่โลกโซเชียลนะคะกลัวนางดังนะคะ มันหล่นลงเรื่อยๆค่ะบางครั้งถ้ามันไม่แห้งมากก็ คนเขาก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนนะคะเพราะว่ามันจะอ่อนด้านในค่ะ รอให้มันแห้งค่อยมาเปิดมันก็มี นี่ค่ะลูกนี้ยัง โอ้ใหญ่อยู่ค่ะอันนี้ ได้แล้วค่ะ จ้าทุกคนค่ะตอนนี้โตโต้ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ เข้าบ้านก่อนนะคะอากาศก็เย็นแล้วน้ำมูกเริ่มจะไหลแล้วค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านด้วยกันจ้า ลาแล้วจ้าป่าเกาลัดนะคะปีละครั้งสองครั้งพอค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ เก็บเล่นๆผลงานที่ได้วันนี้ค่ะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ เพื่อนสาวนางก็มากับรถจักรยานค่ะ ไปไหนมาไหนคนส่วนมากเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ประเทศแห่งจักรยานนะคะก็จักรยานนี่แหละค่ะเป็นยานพาหนะเป็นหลักนะคะ โทโกโต้ก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะไป พ่อใหญ่ส่งข้อความตามแล้วค่ะ แกมาบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านด้วยกันนะฮะ